อานนท์
ฉันได้มันมาแล้วกับพลังผลไม้ปีศาจผลยามิยามิ ความมุติธรรมมันทุกอย่าง กับผลไม้ปีศาจผลกุระกุระ จะทำลายเกาะนี้เท็กซัส
ขออนุญาตปิดเสียง อานนท์เป็นไรอ่ะถ้าหนูจะเป็นแบบนี้
อะไรวะเนี่ย
หนูจะเป็น
อะไรวะเนี่ยกูดูอะไรอยู่วะ
เออหนูจะเป็นบ้าจริงแล้วนะอานนท์ อานนท์ สตินะคะสติเนาะ
คือโคตรตลกเลยกี้ ตลก
<laughs> กดกรกฎอ่ะงงเลยเช็คอานนท์
ไปดู ข้างล่างลิงก์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้นะ